เอาเปิดภาพมาก็พาชมธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา โอ้ดอกไม้งามพี่น้องดอกไม้งาม ดอกไม้สวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา พาเที่ยวป่าวันนี้พาเที่ยวป่า เที่ยวป่าเขาลำเนาไพร ไปถ้ำทรายทอง เดินป่าหน้าฝน พาชมธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าหน้าฝน พาชมดอกไม้สวยงาม ดอกไม้สวยงามธรรมชาติ บ้านเรา โอ้หมากเล็บแมวพี่น้องหมากเล็บแมวหลายๆ หมากเล็บแมว หมากเล็บแมวหมากเล็บแมว เป็นดอกไม้สวยงาม ธรรมชาติ ดอกไม้สวยงามธรรมชาติ มีกกบักเล็บแมวพร้อม กกเล็บแมว กำลังสุกกินได้ สามารถกินได้ หญ้าก็สวยหญ้าก็งาม บนพระลานหิน บนหินสวย บนพระลานหินสวย อ๋อพาเบิ่งบักค้อมมันบักค้อมบ้านเฮาเคยเห็นบ่ บักค้อมดกคัก ค้อมบ้านเฮาดกคักพี่น้อง บักค้อมบ้านเฮา เอาไปยิงบังเปาะเขาว่ายิงบังเปาะ ค้อมบ้านเฮาหลายดอก ดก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 บักค้อมดกคักพี่น้องโอ้ โอ้บักค้อม พาเดินป่าชมธรรมชาติบ้านเฮา บนพระลานหินสวยงาม ชมป่าไม้ ป่าไม้สวย โอ้ย มีบ่อน้ำสร้างพระอินทร์ด้วยมีน้ำสร้างพระอินทร์ บ่อใหญ่ มีน้ำสร้างพระอินทร์บ่อใหญ่ พาชมธรรมชาติ พาชมธรรมชาติบ้านเฮา พาชมธรรมชาติบ้านเฮา ชมหินสวย พาชมหินสวยงามธรรมชาติบ้านเรา เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเฮา สวยงาม สวยงาม ป่างามครับ ป่าสวย ป่างาม มีเฟิร์นด้วย มีเฟิร์น มีเฟิร์นพร้อม สมุนไพร ยาบ้านดงพี่น้อง ยาบ้านดง ยาบ้านดงงามครับ ยาบ้าน เรียกยาบ้านดง หมดไต มาถึงนี้ก็ใช่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบคุณยิ่ง สาธุ สาธุ สาธุ